สวัสดีครับนักศึกษานะฮะสำหรับรายวิชาโปรแกรมสำเร็จรูปนะฮะ ในหัวข้อ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะฮะในตาราง Excel ของเราเนี่ย นะฮะ ก็เราจะใช้เครื่องมือนะฮะในการตรวจสอบข้อมูล นะฮะว่าข้อมูลที่กรอกไปนั้นน่ะ มีส่วนไหนที่ ขาดตกบกพร่องอะไรหรือไม่นะครับสำหรับชุดข้อมูลที่ผมเลือกมาใช้เนี่ยเป็นผลการศึกษาของนักเรียน ทั้ง 39 คนนะฮะเราจะตรวจสอบว่านักเรียนคนไหนที่ได้เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 2 นะครับของแต่ละรายวิชานะฮะใครบ้างที่ได้ต่ำกว่า 2 นะครับเลือก Data และเลือก Data validation นะครับ ในช่อง Allow นะฮะเปลี่ยนจาก any value ให้เป็น decimal นะครับเพราะเนื่องจากมันเป็นเลขฐาน โทษนะฮะเป็นเลขทศนิยม เลือก Data เนี่ยเลือก greater than or equal นะครับคือ มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ค่าที่เรายอมให้เป็นค่าที่ถูกต้องนะฮะสำหรับตารางนี้คือ ค่าตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ต่ำกว่า 2 เนี่ยก็จะถูกเลือกมาแสดงนะครับหรือว่าถูกวงกลมเอาไว้นะฮะ เลือก Data แล้วก็เลือก Circle Invalid Data นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะฮะทีนี้ โปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยเขาก็จะไปวงให้นะครับว่า นักเรียนคนไหนบ้างที่มีคะแนนต่ำกว่า 2.00 นะครับแต่ว่าผมขอแก้ตรงหัวนี้นิดนึงนะฮะไฮไลท์นะครับแล้วเลือก Data validation นะฮะแล้วเลือกแล้วเปลี่ยนเป็น any value นะครับ เพื่อให้ชื่อของรายวิชาเนี่ยไม่ถูกวงไปด้วยนะครับ พอดีตอนทำเนี่ยผมไปเลือกทั้งคอลัมน์นะฮะ เห็นไหมครับทีนี้ มันก็จะวงเฉพาะข้อมูล ที่ต่ำกว่า 2.00 นะฮะ โอเคนะครับหรือถ้าเกิดคุณต้องการที่จะปรับตัวเลขให้มากขึ้นนะครับคุณก็เลือกที่ Data validation นะฮะแล้วก็เปลี่ยนจากค่า minimum 2.2 ถ้วนเป็น 2.5 นะครับ ตัว circle valid ตัว circle นะฮะตัววงกลมเนี่ยมันก็จะไป วงข้อมูลที่ ต่ำกว่า 2.5 เป็นต้นไป นะครับ ทั้งตาราง นะครับก็จะมีนักเรียนที่อยู่กลุ่มท้ายๆ ที่ถูกวงไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ